พี่ๆทุกคนครับ ถ้าไลฟ์ตัดไปผมขอขึ้นใหม่นะเพราะว่าบางทีมันเป็นที่ระบบนะครับ แปดร้อยกว่าท่านสวัสดีครับ เฟซก็มีปัญหาครับโดนปิดประมาณเดือนหนึ่ง ยอดไลค์ไม่ถึงพันทุกวันนี้เพราะว่ามันโดนปิดเดี๋ยวรอมันเปิดนะครับน่าจะเปิดอีกสามสี่วัน โอ้โห YouTube ขึ้นแล้วสวัสดีครับ เนี่ย YouTube ขึ้นแล้ว โอ้โหสวัสดีอาจารย์ เอฟ ซี เกาหลี YouTube คนดูเท่าไหร่อ่ะ ขึ้นบอกไหมไม่ขึ้นบอกเลยอ่าสวัสดีทุกคนครับ เดี๋ยวปิดเพลงก่อนนะครับชื่อเพลงว่าเทวดาเดินดินเป็นเพลงประจำตัวออนอตตี้นะครับน้องเข้าไปฟังได้ในช่อง YouTube งวดที่แล้วได้เก้าสี่เต็มๆค่ะร้อยใบสุดยอดค่ะของแท้รักออนอตโหพี่การวลีได้ร้อยใบ ขอแสดงความยินดีด้วยครับป๊อดได้ร้อยใบคุณหมอครับชีวิตมีขึ้นมีลงค่ะอาจารย์นะครับธรรมดาของสัจธรรมชีวิตครับไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะครับเนาะคือแต่ว่าถ้ามันลงด้วยตัวเองเนี่ยจะไม่ว่าเลยแต่ว่าเนี่ยคือที่ Facebook เนี่ย มันแกล้งกันนะครับก็คือมันปิดการมองเห็นนะครับไม่ใช่โดนแค่อาจารย์ในเพื่อนๆ creator ที่รู้จักกันฮีโร่เรื่องน้ำท่วมมาโดยตลอดอ่ะผมถามหน่อยครับแม่ปิ่นว่าทานข้าวหรือยังทานแล้วครับแม่ทานแล้วนะครับฝนตกไหมอาจารย์ตกทั้งวันเลยนะครับอาจจะอ่านไม่ทันนะครับเพราะว่าไลฟ์เครื่องเดียวแล้วก็มันเชื่อมไปทั้ง YouTube ด้วยนะครับเนาะ ก็พรุ่งนี้นะครับจะเดินทางไปช่วยน้ำท่วมที่จังหวัดหนองคายนะครับตอนนี้ทีมงานก็อยู่หน้างานนะครับอยู่ที่ท่าบ่อทั้งวันเลยแต่งาน แบบเหนื่อยนี่ลืมตัดผมว่าจะตัดผมไปช่วยน้ำท่วมผมยาวอีก ขนาด ทุก รูปนะ ผมไปซื้อลอตเตอรี่แล้ว นี่ผมไปหาลอตเตอรี่ได้มาใบหนึ่ง นับหนึ่งถึงสิบก่อนนะครับมันต้องรีบเอาออกหนึ่งสองสาม หกเจ็ดแปดเก้าสิบเดี๋ยวเสร็จแล้วเราสวดมนต์กันเนาะจะได้มีโชคกัน อ่ะ อย่างที่บอกครับธูปใช่ไหมศูนย์ห้าเก้าเห็นเหมือนกันไหมอ่ะเห็นเหมือนกันไหมดูใหม่ ที่จุดไปขอลอตเตอรี่นะครับ เห็นเหมือนกันไหม ใครค้างออกเข้าใหม่นะครับ ปัดแอปออกด้วย ศูนย์ห้าเก้าเห็นเหมือนกันไหมอ่ะ เห็นเหมือนกันไหม เห็นเหมือนกันไหม ทีนี้มันตรงกัน มันตรงกันถ้าเราตัด ลอตเตอรี่ตัดธูปนี่มันจะเป็นศูนย์ห้า ศูนย์เก้า ห้าเก้าถูกต้องไหมถ้าอันนี้มันก็เป็นศูนย์ห้าเก้าถ้ากลับหัวก็จะเป็นศูนย์ห้าหกถูกต้องไหม อ่าฉะนั้น เห็นไหม เม็ดเดียวเราก็คือหกห้าใช่ไหมหกห้ากับเก้าห้า ตัวเดียวกันไหม ผมถามแค่นั้นแหละตัวเดียวกันไหม ตัวเดียวกันไหม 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 ฝันล่ะจำฝันได้ไหม งูใหญ่ ยกหางวิ่งได้ ฉะนั้นมันชนกันตรงที่เก้าห้ากับหกห้าครับ มันชนกันตรงนี้ ยกหางวิ่งได้ ยกหางวิ่งได้ ศูนย์ห้าเก้าศูนย์ห้าศูนย์เก้าห้าเก้า แล้วก็หกห้ามันกลับหัว ห้าห้าศูนย์ห้าหกศูนย์ห้าเก้าเลย ฉะนั้นชนกัน มีลุ้นครับบ่เก้าหากะ หกห้าแล้วว่าเพราะสังกัดศูนย์ตัดตัดให้ครบแล้วกันลอตเตอรี่นะครับอืม โอ้อาจารย์ศูนย์ห้าทุ่มเต็มที่งวดนี้ค่ะ พี่ปัด ปัทมาบอกนะครับ อย่าดึกนะเดี๋ยวอาจารย์จะได้นอนเอาแรงนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยก็ต้องเตรียมของแล้วนอนไม่เกินเที่ยงคืนนะครับไม่งั้นไม่ไหว แต่ว่านอนบนรถเอา พี่จ๋าผมนอนหลับหรือเปล่าผมตื่นเต้น ผมนอนไม่หลับหรอก เวลาผมจะไปช่วยน้ำท่วมแล้วผมก็ไปเป็นลมในน้ำบ่อยมากเลย ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นเช้าต้องกินข้าวครับวันนี้งดก็จริงแต่ว่าพรุ่งนี้คักเลยว่าไอ้ออกกี่ลีครับพี่น้อง อืมแล้วช่วงนี้ แกกลับมาให้นี่ แล้วมีคนบอกว่าตรงกันอีกโอ้โหศูนย์ห้าศูนย์หกโอ้ยตรงกันอีกแล้วพี่น้องห้าหก หกห้าห่วย ตัวนี้ละคอยเนี่ย ใช่ไหมแกแม่นนะอันนี้ต้องยอมยอมรับเลยนะครับ เมื่อปีหกสามเราก็เคยไปน้ำท่วมด้วยกันนะผมกับแม่น้ำหนึ่งนี่ไปน้ำท่วมด้วยกันสมัยนั้นนะครับเนาะ แม่น้ำหนึ่งยังไม่สวยเท่านี้ตอนนั้น <laughs> ตอนนี้สวยมาก <laughs> พูดถูกใจขอรถสักคันนะแม่นะ <laughs> อ่ะนะครับอันนี้พูดในฟังนะครับ ถ้ามาบอกว่าได้ศูนย์หกห้าโหตรงกันขนาดนี้ มันมันต้องมาละล่ะพี่น้อง หนูก็ถูกกับอาจารย์หลายรอบเด้ค่ะใช่ไหมใครถูกกับอาจารย์หลายรอบบ้างปีก่อนครับ ปีก่อนใครถูกกับอาจารย์หลายรอบบ้าง แม่น้ำหนึ่งเคยเข้าสิบงวดติดเลยค่ะจริงครับปีนั้นปีหกสามผมจำได้ปีนั้น แม่น้ำหนึ่งดัง ดังมากคนดูโอ้โหสามแสนสี่แสนนะครับสมัยนั้นนะครับ นะครับ อ่ะไปดู ใบแดงอีกครั้งแล้วก็จะสวดมนต์กันคนกลับมาแล้ว ทุกคนอันนี้พูดให้ฟังเด้อนะครับเนาะเพราะว่าสำนักอาจารย์น็อตตี้ทุกคนต้องเข้าใจนะผมเนี่ย ไม่ไม่ไม่ไปเออแม่น้ำหนึ่งทูบเก้าเก้าศูนย์ค่ะใช่ไหม เก้าเก้าศูนย์หรือหกห้าศูนย์ครับพี่น้อง สนได้บาทที่เนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับเพราะผมไม่ไม่ได้เห็นเลขเลขแม่นะครับ วันที่แล้วก็แม่หนึ่งก็ให้เก้าสี่ตรงกับออนอตค่ะสาธุครับ นับหนึ่งถึงสิบนะครับหนึ่งสองสามสี่ลอตเตอรี่นะห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบถูกหลายรอบค่ะออนะครับโอ้หลายคนถูกกับอาจารย์หลายรอบเนาะ แล้วก็ทูบนะครับ อ่าเดี๋ยวนะหาก่อนพี่น้อง ผู้ใดมาส่งลูกผู้สาว โอ้เปิดมาพี่น้องเลยสิเห็น หกห้าศูนย์ค่ะแม่น้ำหนึ่งอ่าเห็นไหม ผมแม่น้ำหนึ่งหกห้าศูนย์ครับผมทุกคน เอฟ ซี ยืนยันมาแล้ว ตรงกันเด้อแม่เด้อนะครับห่วย ตรงกันซ้ำเพราะว่ามันอ่านเนาะ เดี๋ยวออกตัวกลับแล้วคือฝันของเรานี่ฝันเห็นงูใหญ่ก็จริงแต่มันยกหางวิ่งได้ยกหางขึ้นเก้ามันก็เป็นหกแหละครับพี่น้อง เน้นที่ตีนหกแหละครับลอตเตอรี่ผมมีแต่หลักหกผมบอกเลยถือการออกลางผมถือนะครับ ถูกหลายรอบถูกอาจารย์และแม่น้ำหนึ่ง ได้บ้านหนึ่งหลังแม่ข่อยเอื้อนว่าบ้านเทวดาจะเป้าพี่สมปอง คือค่าถือแน่นะครับนะ นะอันนี้ต้องใครแม่นนี่ก็ต้องยอมรับสมัยหนึ่งเนี่ยแม่น้ำหนึ่งเสร็จใช่ไหม เจ๊ฟองเบียร์ก่อน ตอนนั้นแม่น้ำหนึ่งดังมากๆก็โดนเหมือนกันนี่แหละกับออนอต <laughs> ใช่ไหมเออแล้วมาเจ๊ฟองเบียร์ แล้วก็มาเจนุกโอ้โห ออนอตเพิ่งมาดังปีปีกายปีก่อนแค่นั้นครับตามหลังเพื่อน นะครับแต่รู้จักกันหมดแต่ละคนรู้จักกันหมดครับรู้จักกันหมด งานแต่งล่าสุดผมก็ไปนะครับรู้จักกันหมด ซึ่งอาจารย์น็อตตี้นี่ ถูกหลายครั้ง ผมอ้วนขึ้นไหมทุกคน <laughs> อ่ะเดี๋ยวจะพาสวดมนต์เดี๋ยวบางคนเขาสิไปนอนนะครับเนาะก็อย่าลืมนะครับ พรุ่งนี้เจอกันที่น้องค่ะน้องน้องคาย ของอาจารย์น็อตตี้ก็อันเพราะเป็นของหลวงปู่ศิลาปีที่แล้วแม่ถูกอาจารย์สิบเอ็ดงวดค่ะมีกินมีใช้เพราะอาจารย์โอ้โห ขอบพระคุณครับชอบมากเลยคำนี้นะครับเนาะก็จำไว้เด้อทุกคนเนาะน้องเพชรก้าก็ถูกกับเขาเออน้องเพชรก้าก็เคยดังก่อนเพจปิวเนาะก่อนเพจปิว นะครับ นะครับ คือต้องบอกไว้ว่าทุกอย่างเนี่ยอย่าไปนี่มากนะครับมันไม่มีใครรู้หรอกว่าออกอะไรนะครับมันเป็นเพียงแนวทางเราโปรดใช้สติวิจารณญาณในการ รับชม